ก็เธอน่ารัก เธอมันน่ารัก เธอน่ารักจนใจวายวายเธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนเกินห้ามใจ นี่คือเหตุผลดีๆที่ฉันชอบเธอ เธอมันน่ารัก มันน่ารัก ฉันจึงแอบรักเธอ เธอน่ารัก เธอมันน่ารัก เธอน่ารักจนใจวายวาย เธอน่ารัก เธอมันน่ารัก เธอน่ารักจนเกินห้ามใจ นี่คือเหตุผลดีๆที่ฉันชอบเธอ เธอมันน่ารัก มันน่ารัก ฉันจึงแอบรักเธอ
หายยาวเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะ ชาว M-Lite นะคะ มารี เบรินเนอร์ค่ะ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์แล้วก็ฝากคลิปละกันนะคะ ก็อยากจะฝากผลงานนะคะ ละครเรื่องแววมยุราค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็ตั้งใจกันมากๆ ก็กำลังเร่งเพื่อที่จะได้ให้เห็นผลงานกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มารีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแววมยุราด้วย บ๊ายบาย